ฮัลโหลกลับมาแล้วโว้ เฮ้ย เบื่อไง วันนี้ก็ไม่ค่อยอยากขยันลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกขี้เกียจนิดนึง รู้สึกขี้เกียจ แต่ไม่ได้เนอะขยันทำคลิปหน่อยก็ดี ขยันหน่อยก็ดีนะเว้ย ฮะ ชวนกูเลยกันเนี่ย ชวนกูแบบงงๆถามกูสักคำว่ากูจะเล่นแบบ ถามกูสักคำไหม โธ่ ถามกูสักคำไหมเนี่ยมันจะเล่นหรือไม่เล่นมันทักมา แค่กูเข้าเกมปุ๊บ เชิญแม่งกินควรเลย ไม่ใช่โปเกมอนนะเฮ้ยแบบอัญเชิญอะไม่ใช่สัตว์อสูรนะเว้ยอัญเชิญมาปุ๊บได้ปั๊บเนี่ย อัญเชิญมาให้ได้ปุ๊บมาทันทีเลยไหมไม่คิดดังเลเนี่ย อัญเชิญมาแล้วเนี่ยลังเลชิบหายเลย อัญเชิญลังเลนะมั้งอัญเชิญคนอัญเชิญนี่คิดมากใช่ไหม คิดได้เลยใช่ไหมว่าอัญเชิญกูมาแล้ว ทีไม่ครบอะ แบตก็ใกล้หมดแล้วด้วย อัญเชิญกูมาได้ ขออัญเชิญปุ๊บ กูมาปั๊บ ไม่ลังเลเลย พูดตรงๆไม่อยากเอาคลิกซี่รถทองมาเล่นแค่นั้นแหละพูดตรงๆไม่อยากเอามาเล่น คือเอามาเล่นก็เท่านั้นแหละ ขอแสฟ้ามันก็เยอะเลย สกินคิกซี่ สกินคิกซี่ตายเถอะ สกินคิกซี่ด้วยนะประเด็นเนี่ยสกินคิกซี่ตัวเขียอะไรไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้ว่าสกินเขียอะไรช่างหัวแม่งอะ นั่งฟังงกงกเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
กูสายไหนก็เรียนสายนั้นนะก็ว่าเปลี่ยนสายเรียนสาย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่แหละ สาเหตุที่กูเลือกสายฟาร์มก็อยู่อย่างนี้
ฉันเหลือตัวคนเดียว
ไม่
ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
นั่งเงียบๆนั่งฟาร์มคนไปเรื่อยๆนั่งฟาร์มไปอะไรแบบนี้
พุ่มไม้ด้วย ได้เลย
นั่งฟาร์ม
ฮ่า
ผมฟาร์มได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
นั่งฟาร์มอย่างเงี้ย อ่าครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยรำคาญหายพวกเหี้ย เคยแค่นี้ก็ไม่ได้ไม่กลัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood!
นาครอสเลือดเหลือน้อย
An enemy has been defeated.
แล้ว
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรของพวกมึง ทำอะไรของพวกมึงเนี่ย ใครบอกให้มึงไปตายใครบอกใครให้มึงไปคนเดียววะแม่งแกคิวเขาฟรีซะนั่นมึง ตายได้ตายดีที่ไหม โอ้ยตายดีจริงเนาะ เข้ามาดิ ไปไหนเนี่ย มาดิโอ้ไปไหน นั่งฟาร์มอย่างเนี้ย ไว้เปล่าข้างบนอ่ะไว้เปล่า เออ เฮ้ย นั่งฟาร์มอย่างเดียวกูไม่โผล่มา หนีทำไมว่ากูมาแล้วไม่เสือกหนีอีกอ่ะ มึงเล่นอะไรกับกูนักหนาวะ กูมาไม่เสือกหนีกูมาไม่เสือกหนี อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย กูมาหายไปกูมาหายไปนั่งฟาร์ม ไปไกลที ไปทีก็ไป โอ้ย อย่าเพิ่งเคลียร์หน่อยได้ไหมไม่ช่วยกันเลยได้ไหม อีกสองตัวเนี่ยน่ารำคาญที่ไหน นั่งฟาร์มไม่ดี โอ้ย ถอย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 นั่นแหละ ออดกูเตือนให้เขาหวังดี กูเตือนให้เขาหวังดี โทษนะเลยสัตว์ โอ้ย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  ตาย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 ข้ามข้ามมันข้ามมันข้ามมันข้ามเร็วข้ามมันข้ามมัน ข้ามมันข้ามมันเร็ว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  เรียบร้อย เรียบร้อยตาย เดี๋ยววันนั้นมาแย่งกูฟาร์มอีก ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยเลนกลางอ่ะเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย ขอของก่อน เอ๊ะหายหัวไปไหนกันหมดวะ โอ้ยมาจากไหนเนี่ย พ่อป้อมใหญ่เลย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง ไอ้มึงไปสาย ทำอะไร ฮอตมานี่ดิมานี่ดิ นี่ดิ ทำไม โผล่มาให้ช่วยแล้วจะแท้โผล่มาแล้วหายหัวไปเลยมึง โอ้ ยังไม่แย่งไป ออกไปที่จะไม่แย่ง โอ้ย กูตัวเข้าเลยนกมือเลยไหม อะไร เดี๋ยวนะกับเหี่ยวนะ อะไรเนี่ยชอบโผล่มาจังเลย กูจะไปฟาร์มมุ้ย กูจะไปฟาร์ม ที่เผือก จะไปฟาร์ม โอ้ เอาทั้งดาร์กเอาทั้งมังกรบอกเลยบ้าน ไม่ใช่มีแค่อย่างเดียวนะเว้ย เผือกมึงเข้าใจไหม เผือกชิบหาย เป็นฟาร์มแถวบ้านกู ก็เอากันอยู่เนี่ย โอ้ยเนาะ ตายได้ตายไปเลย อย่ามาแย่ง บอกว่าอย่ามาแย่ง น่ารำคาญ วะ น่าน่ารำคาญไหมนี่ แม่งน่ารำคาญชิบเป้ง หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะมึงนะมึงหลายรอบแล้วนะมึงหลายรอบแล้วนะ ของขึ้นนะ กูครับ ยังไม่อยาก อ้าวอ้าวสู้เหรอ มาดิ กูกลัวเหรอเรียกกูกลัวเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว เอาเถอะแทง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 ระวังระวังระวัง โอ้เกือบตายเกือบตาย เอ้ย เราไม่ช่วยเราไม่ช่วยมันกำลังไปกำลังไป โอ้ยตาย ตาทักมาแมวอะไร ระวังนี่ไปกัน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  ไปกันเร็ว ไปกัน เร็ว ไปกันเร็ว ไปกัน ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยไอรีน่ะพาที่หายเลย น่ารำคาญไอ้ น่ารำคาญนะ อยู่ มึงหนีไม่ได้เฉยๆนะ เกือบตายเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน มามาอยู่บ้านก่อน เดินผ่าน แค่เดินผ่านมันกระโดดตีเกือบตายแล้ว โอ้ยเดินฟังอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย มึงเติมเลือดมาเสร็จแล้วเว้ย มึงเติมเลือดเสร็จแล้วเฮ้ยมึงมาทำร้ายทำไมวะ โอ้ยตาย โอ้ยเหี้ยแต่ก็มี แค่สามตัวเอาไม่อยู่อะจริง จะใกล้ตัวนี้จะใกล้ตัวนี้ตัวนี้จะตายจะตายตัวนี้ก็ได้ ตายตัวนี้ก็ได้ โอ้ยตายสามรอบแล้วมั้ง ฟาเลติโน่มึงเล่นเป็นเปล่า เอาฟาเลติโน่มาเนี่ย เล่นเป็นเปล่าเนี่ย เห็นตายมาสี่รอบแล้วนะ ก็จะตายเนี่ยตายแล้ว ตายแล้วก็ตายแล้ว อู้เกือบตาย เฮ้ย แล้วนะ เดี๋ยวเอาของดีนะ โอ้ย เอาดาร์กดีจังเลยเนาะ ของกูยังไม่ครบเลย เออ คอนแตกมาแล้วเนี่ย โอ้ย ไปกันเลยล่างสุดดิไปกันเลยล่างสุดช่วยกูด้วยมานี่ดิมานี่ดิเออ มาข้างล่างดิกูเนี่ยเออ ไป อ่าตาย ไม่ตัวเดียวออกของกูเลย ขอไว้ไม่ครบเลยซ้ำ ตัดความดี ความล่างความล่างความล่างเร็วความล่าง ความล่าง ความล่างโอ้ยความล่างแตก โอ้ย มึงเหลือมึงตัวเดียวอ่ะกันป้อมให้ได้แล้วกัน ป้อมล่างสุดนะเข้าใจเปล่าป้อมล่างสุด ป้อมล่างสุดไหม โอ้ย มึงโอ้ย ขอกูมาคบเฉยๆนะ ตี ตีมันดิตีมันดิ แล้วมึงตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวมึงคนเดียวสู้ดิป้อมมาตีป้อมบ้านเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ยมาตีโน่เดี๋ยวดิ โอ้ยตายป้อมแตกป้อมแตกแก ออกไปดิ เออป้อมแตก ชอบหายเลย เออ ชอบจริงๆเลย เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับผมโอ้ยปิดคลิปเพียงนี้แล้วกัน อัดคลิปนานแล้วปิดคลิปก่อน